สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราค่ะ ชื่อแอปนะคะ จากช่อง YouTube app tarot ช่องการพยากรณ์ดวงชะตา ด้วยการอ่านพลังงานจากไพ่ประกอบกับ Rune Stone และ Lucky Charm ค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปดูดวงชะตาอย่างต่อเนื่อง และคลิปดูดวงใหม่ๆ จากทางช่องของเรา อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อติดตามด้วยนะคะ หัวข้อคลิปในวันนี้ เราจะมา pick a card ในหัวข้อที่ว่า รักครั้งนี้จะสมหวังไหม รักครั้งนี้จะสมหวังไหม เราจะมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ ไพ่กองที่ 1 ไพ่กองที่ 2 และไพ่กองที่ 3 ให้เพื่อนๆทำสมาธิปล่อยจิตให้ว่าง นึกถึงสิ่งที่เพื่อนๆต้องการทราบ หรือต้องการคำตอบ แล้วเลือกกองไพ่ที่ชอบมากที่สุด ตรงใจมากที่สุด ถ้าเลือกได้แล้ว เรามาฟังคำพยากรณ์กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1 pick a card ในหัวข้อที่ว่า รักครั้งนี้จะสมหวังไหม รักครั้งนี้จะสมหวังไหม วันนี้เราจะใช้รูนทีเป็นตัวช่วยในการพยากรณ์นะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันเลยค่ะ ว่าผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1 รักครั้งนี้จะสมหวังไหม ไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจะมีไพ่อะไรออกมาบ้าง แล้วก็พลังงานดีๆ ข้อความดีๆ จากไพ่จะสื่ออะไรให้กับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 1 บ้าง เรามาดูกันค่ะไพ่ใบที่ 1 Queen of Swords ไพ่ใบที่ 2 สี่ไม้เท้า ไพ่ใบที่ 3 สามดาบ ไพ่ใบที่ 4 Knight of Wands นะคะ สถานการณ์ความรักของคุณณปัจจุบันนี้นะคะ อยู่ในสถานะรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ ต่างคนก็ต่างที่จะมีปัญหาเรื่องความรักเป็นรักสามเศร้าเข้ามานะคะ มันยากที่จะตัดสินใจว่าจะแยกออกไปหรือว่าจะอยู่ด้วยกันแบบรักสามเศร้ามีปัญหากันแบบนี้ตลอดเวลานะคะ คือว่ามันค่อนข้างคลุมเครือตัดสินใจไม่ถูกเมื่อมีปัญหาเข้ามานะคะ ก็เลยกลายเป็นรักสามเศร้าเพราะมี Queen of Swords สี่ไม้เท้า สามดาบ และ Knight of Wands นะคะ เป็นปัญหารักสามเศร้าค่ะ ไพ่ Queen of Cups ไพ่สามไม้เท้า ไพ่ Page of Pentacles และ ไพ่ห้าไม้เท้านะคะ มีปัญหากันนะคะ เรื่องความรักมีการทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ได้ไพ่ห้าไม้เท้าแล้วก็ได้ไพ่สาม ไม้เท้านะคะ ทุกคนก็มีจุดมุ่งหมาย มีต้องการความเป็นหนึ่ง หรือว่าต้องการเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างต้องการเป็นหนึ่งภายใน3คน แต่ว่ามันตกลงเลือกไม่ได้ว่าใครจะเป็นหนึ่ง เขาก็เลือกคุณไม่ได้ คุณก็เลือกเขาหรือเธอคนนั้นไม่ได้นะคะ กลายเป็นปัญหาคาราคาซังเป็นปัญหารักสามเศร้าคาราคาซังมาจนถึงณปัจจุบันนี้นะคะ ไพ่6เหรียญนะคะ และไพ่8ถ้วยนะคะ อยากจะทิ้งมาก็ทิ้งไม่ได้ อยากจะแบ่งปันก็แบ่งไม่ได้นะคะ ใจมันก็เลยสับสนวุ่นวายตอนนี้คือจะเอาอย่างใดดีกับความรักครั้งนี้นะคะ รู้อยู่เต็มอกหัวอกกลัดหนองนะคะ แต่ว่าจะแบ่งปันก็ไม่ได้ จะถอยมาก็ไม่ได้ เลยอยู่ในสภาวะที่ ทำตัวไม่ถูกนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตดีนะตอนนี้ Ace of Wands นะคะ อยากจะมีจิตใจที่เข้มแข็ง อยากจะมุ่งมั่น อยากจะก้าวออกมา แต่ก็ยังทำไม่ได้นะคะ ถึงแม้ในใจก็อยากจะก้าวออกมานะคะ เพราะว่าได้ไพ่7ไม้เท้านะคะ แต่ยังทำไม่ได้ เพราะว่ามีความรู้สึกสับสน และเขาหรือเธอคนนั้นก็ถูกใจ หรือว่าเป็นที่ต้องตาต้องใจคุณเหลือเกิน แล้วก็คบกันมานานแล้วด้วยนะคะ เพิ่งจะมารู้อีกทีว่าเป็นปัญหารักสามเศร้าก็เลยยากที่จะตัดใจ ยากที่จะก้าวออกมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำเพิ่มเติมจาก ไพ่คำแนะนำนะคะว่า รักครั้งนี้จะสมหวังไหมเมื่อเป็นรักสามเศร้า หลังจากที่คบกันมานาน แต่อยู่มาวันหนึ่งความรักมันกลายเป็นเราสามคนสามหัวใจแล้วก็รักสามเศร้ามันเลยยากที่จะตัดสินใจนะคะ เพราะว่าใช้ระยะเวลาในการดูใจในการคบหากันก็ค่อนข้างนานพอสมควร ได้ไพ่ Crossroad นะคะ คือว่าตอนนี้คือต้องเลือกอะค่ะ ว่าจะอยู่หรือไปนะคะ ต้องเลือกเอา เพราะว่ามีทางแยก มาให้เราเลือกว่าเราจะไป ข้างหน้าหรือว่าเราจะถอยกลับมา มันมีทางเลือกให้เราเลือกนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเอาทางไหน และได้ไพ่ The Moon นะคะ ความรู้สึกตอนนี้คือว่ามันเป็นคลุมเครือ ความไม่ชัดเจน ความไม่แน่นอนนะคะ มีไพ่ Crossroad และ The Moon ขึ้นมาพร้อมกันก็คือทางเลือกมีให้เลือก เนื่องจากสถานการณ์ความรักณปัจจุบันนี้มันคลุมเครือไม่ชัดเจน มันเป็นรักสามเศร้าค่ะ และ The Star ขึ้นมานะคะ หมายความว่าคุณจะพบหนทางที่สว่างสดใส หรือว่าหนทางที่มีแสงไฟอยู่ข้างหน้า อยู่ที่คุณเลือกเอา จะปลีกตัวออกมา หรือว่าจะเดินต่อไปนะคะ คุณรู้อยู่เต็มอก คุณเป็นคนตัดสิน คุณเป็นคนเลือกนะคะ และทุกอย่างมันจะเป็น positive เป็นไปได้ทั้งหมด ถ้าคุณตัดสินใจเลือกสิ่งที่คุณคิดว่าดีที่สุด แล้วก็เหมาะกับคุณที่สุด และถูกต้องที่สุดในทางที่ไม่ผิดทางด้านศีลธรรม แล้วก็ไม่ผิดทางด้านจารีตประเพณี หรือว่าไม่ผิดทางด้านทำร้ายผู้อื่นนะคะ คุณจะได้แง่คิดเป็น positive ออกมานะคะ ขอให้คุณตัดสินใจเลือกให้ดี เพราะว่ารักสามเศร้ามันจะเป็นปัญหาคาราคาซัง แล้วก็เป็นความรักที่คลุมเครือมาตลอด ขอให้คุณตัดสินใจเลือกให้ดี ความรักครั้งนี้จะสมหวังจะเป็น positive จะเป็นแง่บวกหรือไม่ อยู่ที่คุณตัดสินใจและเลือกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟังคำแนะนำเพิ่มเติมจากรูนทีกันนะคะ ว่าเขาจะมีมอบให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่1อย่างไรบ้าง เรามารับชมรับฟังกันเลยค่ะ รูนทีขึ้นสัญลักษณ์ Rise และรูปดาวนะคะ หมายถึงว่าชีวิตนี้เป็นของคุณ ถ้าคุณจะเห็นแสงสว่าง หรือคุณจะเห็นแนวทางที่ถูกต้อง คุณต้องตัดสินใจเลือกด้วยตัวเองค่ะ เมื่อว่าความรักณปัจจุบันมันเป็นรักสามเศร้า คุณจะสมหวังหรือไม่สมหวัง อยู่ที่คุณเลือกค่ะ ว่าจะเอาแบบไร คุณรู้อยู่เต็มอกว่ารักครั้งนี้มันอกกัดหนองมานาน ต้องทำให้มันเป็น positive ให้ได้ค่ะ อยู่ที่คุณตัดสินใจเลือกนะคะ ว่าจะเอาอย่างไร เพราะว่ามันยากที่จะตัดสินใจ แต่ถ้าคุณเลือกแล้ว คุณทำแล้ว เชื่อว่าคุณหาทางออก หรือว่าหาทางแสงสว่างให้กับชีวิตได้อย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นคนที่เกิดในราศีใดบ้าง หรือว่ามีชื่อตัวอักษรอะไรบ้างในชื่อเล่นชื่อจริงหรือนามสกุล เรามาดูกันเลยค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจเป็นคนเกิดราศีสิงห์ ราศีพฤษภ ราศีมังกร และราศีเมษ และมีชื่อเล่นชื่อจริงในตัวอักษร Y V U แล้วก็ H นะคะ เอาละค่ะ ขอจบคำพยากรณ์แค่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2 pick a card ในหัวข้อที่ว่ารักครั้งนี้จะสมหวังไหมรักครั้งนี้จะสมหวังไหมวันนี้เราจะใช้รูนทีเป็นตัวช่วยในการพยากรณ์นะคะเรามารับชมรับฟังกันเลยค่ะว่าผู้ที่เลือกไพ่กองที่2จะสมหวังไหมในรักครั้งนี้เรามาดูกันเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เลือกไพ่กองที่2รักครั้งนี้จะสมหวังไหมเรามาดูกันค่ะ ไพ่ใบที่1 Queen of Cups ไพ่ใบที่2 Nine of Swords ไพ่ใบที่3 สองไม้เท้า และไพ่ใบที่4 The Fool นะคะ สถานการณ์ความรักของคุณณปัจจุบันหรือว่าความสัมพันธ์ของคุณณปัจจุบันนะคะมีไพ่ Queen of Cups Nine of Swords สองไม้เท้าแล้ว The Fool นะคะ สถานการณ์ความรักหรือว่าความสัมพันธ์ณปัจจุบันนะคะเป็นไปอย่างเรื่อยๆยังไม่มีอะไรมากนะเป็นการ อาจที่ว่าจะต้องเป็นเพื่อนร่วมงานกันหรือว่าเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนหรือว่าเป็นคนที่ คุณเคยเห็นหน้าเห็นตากันมาก่อนและรู้จักกันมาก่อนนะคะแล้วคุณก็รู้สึกว่า จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้เป็นความรักไปได้ไหมแต่คุณก็ยังกล้าๆกลัวๆนะคะจะลุยดีหรือว่าจะนิ่งดี เพราะว่าคุณยังมีความรู้สึกว่ายังรักอิสระยังไม่อยากที่จะผูกมัดกับใครหรือยังไม่อยากให้ใครมาผูกมัดแต่ก็มองเขาหรือว่าแต่ก็มีความสนใจเขาอยู่นะคะอยากให้เขาหรือเธอคนนั้นมาเป็นคู่รักมาเป็นคนรักแต่ใจหนึ่งก็ยังรักอิสระยังรักความรู้สึกเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ยังไม่อยากให้ใครมาผูกมัดใจหนึ่งก็อยากจะลุยหรือว่าอยากจะก้าวความสัมพันธ์ให้มันมากไปกว่านี้มันก้ำก้ำกึ่งกึ่งระหว่างต้องการเขาหรือเธอคนนั้นกับไม่ต้องการเขาหรือเธอคนนั้นคือยังตัดสินใจไม่ได้นะคะแต่ความรู้สึกดีๆที่มีต่อให้แต่ความรู้สึกดีๆที่มีต่อเขาหรือเธอคนนั้นคุณก็ยังรู้สึกดีกับเขาหรือเธอคนนั้นอยู่นะคะแต่มีความรู้สึกเหมือนจะ ยังเลือกไม่ได้ว่าจะเอายังไงจะลุยหรือว่าจะถอยกลับมาหาโลกส่วนตัวยังตัดสินใจไม่ได้ ได้ไพ่5ดาบนะคะ ไพ่4ดาบ และ The Chariot นะคะ เนื่องที่ว่าสถานการณ์ตอนนี้อาจจะต้องไกลกันหรือว่าต้องอยู่ห่างกันสักระยะหนึ่งก็เลยทำให้คุณเริ่มมาคิดถึงตัวเองและเนื่องจากว่าเฮ้ยเราอยู่ห่างๆกันแบบนี้เราก็มีความเป็นอิสระดีนะไม่ต้องมาอะไรมากมายนักหรือว่าเราหยุดนิ่งสักระยะหนึ่งเพื่อค้นพบหาตัวเอง เป็นไปได้ที่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ หรือว่าเป็นคนที่เดินทางหรือว่าทำงานต่างถิ่นต่างแดนด้วยทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างความรักระหว่างคุณกับเขาหรือเธอคนนั้น มันค่อนข้างที่จะนานๆเจอกันที หรือว่าไม่ได้เจอกันทุกวันนะคะ เลยทำให้ความรู้สึกนั้นมันอาจจะไม่หวือหวาเท่าไหร่นักนะคะ คุณก็มีเวลาพักผ่อนเป็นของตัวเอง มีเวลาเป็นอิสระของตัวเอง แต่ความรู้สึกก็ยังอยากที่จะได้เขาหรือเธอคนนั้นมาเป็นคู่รัก ก็เลยมีความก้ำกึ่งก้ำกึ่งกันว่า 50-50 จะเอาอย่างไรดีนะตอนนี้นะคะ รู้สึกว่ามันต้องใช้ การตัดสินใจหรือว่าการเลือกเมื่อมีความแตกต่างกันอาจจะเป็นต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาด้วย ก็เลยยิ่งสร้างความรู้สึกให้คุณก้ำกึ่งกับการตัดสินใจที่จะเลือกกับความรักครั้งนี้ ได้ไพ่สี่เหรียญนะคะ อยากจะปล่อยก็ปล่อยไม่ได้ อยากจะวางก็วางไม่ได้ รักตัวเองก็รัก รู้สึกดีกับเขาก็รู้สึกดี เลยตัดสินใจไม่ได้ ขอเวลานิ่งๆห่างๆ กลับมาถอยหรือตั้งหลัก หาค้นตัวเองให้เจอ ได้ไพ่ Knight of Cups นะคะ ด้วยที่ว่าก็เป็นคนรักอิสระและคุณก็มี บุคลิกภาพหรือว่าเป็นคนที่สนุกสนานมีเสน่ห์ด้วยทำให้รู้สึกว่ามันยากที่จะตัดสินใจเลือกรักใครสักคนหนึ่งและเป็นคนที่ค่อนข้าง เลือกมากด้วยนะคะ มีอะไรยื่นมาให้เหมือนไพ่ Ace of Pentacles มีหลายอย่างคุณมีพร้อมค่อนข้างทุกอย่างก็เลยที่จะ ยากที่จะเลือกนะคะ ตอนนี้ก็เลยได้ไพ่ Judgment ขึ้นมาตัดสินใจไม่ได้เหมือนกันว่าจะเอายังไงนะคะ เพราะว่ายังมีความรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ยังเป็นเรื่อยๆไปก่อน ยังไม่มีอะไรหวือหวามากนะ คุณยังค้นพบตัวเองไม่เจอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งความแตกต่างเรื่องของ ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาด้วย ขอให้เวลาคุณค้นหาตัวเองให้เจอนะคะ ว่าจะเอายังไงก้ำกึ่งระหว่าง ดึงเขาเข้ามาในชีวิต หรือว่าถอยกลับมาเพื่อมีชีวิตเป็นของตัวเองก็คือต้องตัดสินให้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แนะนำกันนะคะว่า คุณจะสมหวังกับความรักครั้งนี้ไหม ได้ไพ่ The Lily นะคะ เป็นทอดลิลลี่หรือเป็นดอกลิลลี่ค่ะ หมายถึงว่าความรักครั้งนี้นะคะ ถ้าจะให้สมหวังหรือว่าจะมีการพัฒนาขึ้นไป คุณต้องค้นหาตัวเองให้เจอก่อน ใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ ค้นหาตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองชอบ สิ่งที่ตัวเองต้องการ นั้นมันคืออะไรกันแน่ และความรักก็จะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง ได้ไพ่ The Key นะคะ ไขกุญแจสู่ความลับกับตัวของตัวเองนะคะ ไขออกมาเปิดประตูออกมา แล้วคุณจะค้นหาคำตอบนั้นได้อย่างแท้จริง และ The Rider นะคะ ทุกอย่างต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะค้นหาตัวเอง แล้วก็ค้นหาสิ่งที่ต้องการนะคะ ใช้เวลาใช้การเดินทาง เชื่อว่าคุณต้องค้นหาตัวเองได้ และเมื่อถึงเวลาแล้ว ความรักนั้นจะก้าวเข้ามาหาคุณอย่าง และเมื่อถึงเวลาแล้วความรักอันนั้นจะก้าวเข้ามาให้คุณ และให้คุณสมหวังในเรื่องของความรักค่ะ แต่ต้องใช้กุญแจไขหาตัวเอง เปิดประตูออกมานะคะ ว่าเราต้องการอะไร เราต้องการสิ่งใด เดินทางเสาะหาค้นหา หาตัวเองและใช้ระยะเวลาค่ะ และเขาหรือเธอคนนั้นก็จะก้าวเข้ามาในวันเวลาที่เหมาะสมนะคะ ด้วยคำตอบที่เหมาะสมเมื่อคุณค้นหาตัวเองเจอนะคะ ขอให้คุณโชคดีได้เจอเขาหรือเธอคนนั้นมีความรักที่สมหวังในเร็วๆนี้นะคะ และเชื่อเถอะว่ามันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ miracle นะคะ เมื่อถึงเวลาที่ใช่ เมื่อถึงเวลาที่มันเหมาะสม ความรักความสมหวังจะกลับเข้ามาหาคุณ เมื่อคุณค้นหาตัวเอง เปิดประตูออกมาสาะหาคำตอบ และเจนทัลแมนหรือว่าคนคนนั้น เธอคนนั้นก็จะกลับเข้ามาหาคุณค่ะ รักครั้งนี้จะสมหวังหรือไม่ขึ้นอยู่กับการค้นหาตัวเอง แล้วก็การใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ อาจจะต้องใช้เวลามากสักหน่อย แต่เชื่อว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คุณมีความรักที่สมหวังอย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำแนะนำเพิ่มเติมจากรูนทีกันนะคะ ว่าจะมอบให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่2อย่างไรบ้าง เรามารับชมรับฟังกันเลยค่ะรูนทีขึ้นสัญลักษณ์รูป flies นะคะ หมายความว่าชีวิตมันมีสิ่งอะไรเข้ามาให้เราครุ่นคิดเสมอ ตราบใดที่เรายังค้นหาคำตอบไม่เจอ เราจะไม่เจออะไรในชีวิตของเรานะคะ เชื่อว่าชีวิตมันมีสิ่งมหัศจรรย์เข้ามาเมื่อคุณค้นหาคำตอบกับตัวเองได้แล้วนะคะ เปิดประตูค้นหาตัวเองได้แล้ว สิ่งที่คุณต้องการ ความรักที่คุณต้องการ ความสมหวังที่คุณต้องการ จะก้าวเข้ามาในวันเวลาที่คุณเปิดรับ แล้วก็มีความพร้อมค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นผู้ที่เกิดในราศีใดบ้าง หรือว่ามีชื่อเล่นชื่อจริงในตัวอักษรใดบ้าง เรามารับชมรับฟังกันเลยค่ะ เขาหรือเธอคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เกิดราศีเมถุนนะคะ ราศีพฤศจิก ราศีกัน และราศีกรกฎนะคะ ชื่อเล่นชื่อจริง หรือว่านามสกุลอาจจะเป็นอักษร T อักษร A และอักษร X ก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ เราขอจบคำพยากรณ์แค่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3 pick a card ในหัวข้อที่ว่า รักครั้งนี้จะสมหวังไหม รักครั้งนี้จะสมหวังไหม วันนี้เราจะใช้รูนทีเป็นตัวช่วยในการพยากรณ์ค่ะ เรามารับชมรับฟังกันเลยค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่3รักครั้งนี้จะสมหวังไหม เรามาดูกันเลยค่ะไพ่ใบที่1 The Star ไพ่ใบที่2 สามดาบ ไพ่ใบที่3 The Tower ไพ่ใบที่4 สามเหรียญ สถานการณ์ความรักของคุณณปัจจุบันนี้นะคะ เป็นรักที่อกกัดหนองนะคะ เป็นรักที่จบลงไปแล้วนะคะ เป็นรักที่เรียกว่าจบลงด้วยปัญหาหนักหนาสาหัสนะคะ มีการคุยกัน มีการตกลงปรงใจกัน แล้วก็เลือกที่จะจบทุกอย่างนะคะ สถานการณ์คือจบทุกอย่าง ความรักครั้งนี้นะคะ คือมันจบลงค่ะ เนื่องจากตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าเลือกที่จะจบเพื่อที่จะมีโลกสดใสนะคะ เพื่อที่จะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ หรือว่าเปิดโอกาสให้กับรักครั้งใหม่นะคะ มีไพ่ The Star สามดาบ The Tower และสามเหรียญ ไพ่ The Chariot นะคะ ไพ่สี่ดาบ ไพ่10ถ้วย และไพ่ King of Swords นะคะ ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นแล้วก็จิตใจที่กล้าหาญนะคะ เปิดโอกาสให้รักครั้งใหม่เข้ามาคือไม่เอาแล้วกับความรักครั้งเก่าครั้งนี้นะคะ ทิ้งไปเลยรักครั้งเก่า เปิดโอกาสรับเข้ามานะคะ นอนนิ่งๆรับโอกาสที่จะเข้ามานะคะ มองความรักครั้งใหม่ว่าใครก็ได้ที่จะเข้ามา จะเป็นชาวต่างชาติ จะเป็นต่างถิ่นต่างแดน จะเป็นคนต่างชาติต่างภาษา หรือว่าจะเป็นผู้ใหญ่เป็นรักต่างวัย คือเปิดรับเปิดโอกาสได้หมดนะคะ คือจะไม่หันกลับไปแล้วกับความรักครั้งเก่า จะไม่มีการรีเทิร์นกลับไปเป็นอันขาด มองหารักครั้งใหม่ คือเปิดโอกาสแล้วก็เปิดกว้างสำหรับ คนที่จะเข้ามาติดต่อ คนที่จะเข้ามาคุย คุณเปิดหมดเลยนะคะ แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เมื่ออดีตมันไม่น่าจดจำ มันควรทิ้งไปให้มันจบลง เปิดโอกาสใหม่ด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน หรือว่าเป็นคนต่างวัย เป็นคนที่มี อำนาจหน้าที่มากกว่าก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่าคุณก็ได้ หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานที่มีตำแหน่งหน้าที่ที่มากกว่าคุณก็ได้นะคะ เปิดโอกาสเพื่อที่จะได้มีวันที่เป็นความรักครั้งใหม่เข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เชื่อเถอะว่าเมื่อคุณนั่งอยู่บนบัลลังก์ Queen of Wands นะคะ แล้วก็มีจิตใจที่เข้มแข็ง แล้วก็เปิดโอกาสนะคะ ไม่ปิดกั้นตัวเองนะคะ คุณจะพบกับความรักครั้งใหม่อย่างแน่นอน และอาจจะเป็นเพื่อนเก่าที่คุณเคยรู้จักมาก่อนก็ได้นะคะ อาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะ เป็นผู้ใหญ่กว่า เป็นเด็กกว่า เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน เมื่อคุณเปิดใจที่จะเรียนรู้ คุณเปิดใจที่จะเปิดกว้าง ความรักครั้งนี้โอกาสที่จะสมหวังมีค่อนข้างสูงเลยค่ะ ได้ไพ่ King of Wands Ace of Cups ขึ้นมานะคะ ความรักครั้งนี้ที่คุณจะเปิดกว้างนะคะ จะมีคนเข้ามานะคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ เป็นรักต่างวัย แล้วก็เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน เมื่อคุณเปิดโอกาส คุณทิ้งอดีตให้หมดนะคะ ตัดอดีตให้หมด ทิ้งให้หมดเลย ไม่คิดถึงความรักที่มันเจ็บปวด คิดถึงการเลิกลา เริ่มใหม่อีกครั้ง แล้วคุณจะมีความรักที่สมหวังค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำเพิ่มเติมจากไพ่ คำแนะนำนะคะว่าความรักครั้งนี้เมื่อสมหวังแล้ว แล้วก็มีคนที่จะเป็นรักต่างวัย แล้วก็เป็นรักต่างเชื้อชาตินะคะ ว่าจะมีอย่างไรบ้างเรามาดูกันค่ะ คุณได้ไพ่ นกฮูกนะคะ คุณได้ไพ่ช่อดอกไม้ คุณได้ไพ่ Letter นะคะ อีกไม่นานนี้นะคะคุณจะรับอีกไม่นานนี้คุณจะได้รับข่าวสารหรือว่าข้อความหรือว่าการติดต่อจากคนที่คุณเคยคุยด้วย หรือว่าคนที่คุณ มี โอกาสได้เจอกับเขาอีกครั้งนะคะ จะมีข้อความมีจดหมายหรือว่ามีการทักแชทเข้ามานะคะ อีกไม่นานคุณจะได้รับการติดต่อกลับมาจากเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ มีไพ่นกฮูก ไพ่บูเก้ ไพ่ช่อดอกไม้ แล้วก็ไพ่ The Letter นะคะ คุณจะได้รับข่าวสารหรือว่าข้อความมีการตอบกลับจากเขาหรือเธอคนนั้นนะคะ และความรักความสมหวังของคุณก็จะเริ่มเติบโตเหมือนดังต้นไม้ได้ไพ่ The Tree นะคะ และเมื่อความรักมันมีเข้ามาอีกครั้ง หรือว่ามีความสมหวังเข้ามาอีกครั้งนะคะ คุณอย่าไปคิดถึงอดีตที่ผ่านมานะคะ ทิ้งมันให้หมด เลิกมันให้หมด turn away คือไม่ย้อนกลับไปกับอดีตเก่าๆแล้ว เริ่มใหม่กับสิ่งที่จะเข้ามาใหม่ เปิดโอกาสกับสิ่งที่จะเข้ามาใหม่ อีกไม่นานคุณจะได้รับข่าวดี หรือว่าได้รับข้อความได้รับการทักแชทตอบกลับจากคนที่คุณเริ่มที่จะมีความรักด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำพยากรณ์เพิ่มเติมจากรูนทีนะคะ ว่าจะมีมอบให้สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่ 3 อย่างไรบ้าง มีคำแนะนำอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ ทีคือสัญลักษณ์ รูปเครื่องหมายคำถาม รูปลูกหมายลูกศร และรูปหมายสเกลนะคะ ขอให้คุณทำตามหัวใจกับสิ่งที่ต้องการกับโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ ความรักครั้งใหม่นี้คุณสมหวังอย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นผู้ที่เกิดราศีใดบ้าง แล้วก็มีชื่อเล่นชื่อจริงในตัวอักษรใดบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ ราศีกุม ราศีตุล ราศีมีน และราศีพฤศจิกก็ได้นะคะ ชื่อเล่นชื่อจริงตัวอักษรนามสกุลอาจจะเป็นตัว Y ตัว L และตัว I นะคะ เอาละค่ะ ขอจบคำพยากรณ์แค่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ